หลังจากที่มีการเปิดตัว iMac ปี 2023 ไปในช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมานะครับธีมก็จะเป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย บางคนก็ชอบ Presentation ตรงนั้นที่เขาถ่ายด้วย iPhone 15 Pro Max นะครับ บางกลุ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ย iMac ตัวนี้เปิดตัวมาก็น่าตื่นเต้นดีนะครับ แต่บางคนก็รู้สึกเฉยๆ เพราะว่านอกจากการเปลี่ยนชิปแล้วเนี่ยดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับขนาดหน้าจอตัวนี้ยังมากับขนาดหน้าจอ 24 นิ้วความละเอียด 4.5K นะ พอร์ตการเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ยังมี Thunderbolt มาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เกิน 4 พอร์ตตามสเปคที่เรา custom ในหน้าเว็บนะว่าคุณจะซื้อสเปคไหน แล้วก็ตัว Audio Jack 3.5 อะไรเงี้ยก็ยังคงมีมาให้ครับ จริงๆ มันก็ดูเดิมๆ แต่คุณผู้ชมครับตามสไตล์ของ Apple การเปลี่ยนโฉมครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ยาวนานไปอีกหลายรุ่นเหมือนกัน จนกว่าเขาอาจจะเบื่อหรือว่า มันขายไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเปลี่ยนทีนึง ซึ่งดีไซน์เนี้ยส่วนตัวโอ๊ตมองว่า มันดูสวยแล้วนะ คือตัวเครื่องก็บางนะครับ ขอบจอเนี่ยด้านหน้าเนี่ยถ้ามองเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีขาว แล้วด้วยตัวเครื่องตัวนี้เป็นสีเขียวที่โอ๊ตชอบด้วย มันลงตัวมากๆ โอ๊ตมองว่ามันอะไรเป็นดีไซน์ที่หรูหราดีนะครับ แล้วก็ดูแบบ timeless อะดูคลาสสิกอยู่เหมือนกันนะครับ และด้านหลังโลโก้ Apple จากเดิมเนี่ยที่อาจจะเคยมีแสงไฟส่องแสงสว่างวาบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Apple ที่แบบเรืองๆหน่อย ดูหรูหราดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วดีไซน์เนี้ยโอ๊ตมองว่ายังคงใช้ได้ไปอีกยาวๆนะครับ การจะเป็นเจ้าของ iMac ปี 2023 นะครับไม่ยากครับ คุณมีเงิน 50,000 นะครับ คุณจะได้ทอน 100 บาท แล้วก็จะได้สเปคเริ่มต้นไปใช้งานกันนะครับ สเปคเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว CPU 8 core GPU 8 core แล้วก็ RAM 8 GB นะครับก็จำง่ายๆเลยว่าเป็น 888 ส่วนความจุเนี่ย 256 GB นะครับสเปคเนี่ยก็จะมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับสำหรับสเปคเริ่มต้นก็คือพอร์ตเนี่ยอาจจะเหลือ 2 พอร์ตนะครับเป็นพอร์ต Thunderbolt ทั้งคู่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะเป็น Magic Keyboard แบบเริ่มต้นนะครับไม่มี Touchpad มาให้ แล้วก็ Magic Mouse 1 อัน โดยที่อุปกรณ์เสริมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องที่เราเลือกนะครับนี่อันนี้คือตัวคีย์บอร์ดที่เขาแถมมาแต่ว่าตัวนี้จะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะ แต่ว่าก็ดีไซน์ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวพร้อมใช้นะครับ ราคานี้คุณก็สามารถใช้งานได้เลย ถ้ายิ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยก็จะมีส่วนลดด้วย ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมตาม U Store หรือว่าช็อปที่ร่วมรายการก็ได้ แต่ว่าตัวที่โอ๊ตรีวิวสเปคในวันนี้เนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ตัวนี้มีการ custom ปรับแต่งนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่น CPU 8 core GPU 10 core นะครับ ความจุ 512 GB ตัวนี้เป็นรุ่น RAM 16 GB นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยเดี๋ยวโอ๊ตจะลองคำนวณคร่าวๆแล้วกันจริงๆ สเปคเริ่มต้นเนี่ยตัวรองท็อปมัน 63,900 แต่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่มแรมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มราคาไปอีก อีกอย่างหนึ่งคือโอ๊ต full ตัวอุปกรณ์เสริมมาทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดที่มีตัว Touch ID มาให้นะครับ ตัว Magic Mouse แล้วก็รวมถึงตัว Magic Trackpad นะครับทำให้ราคาตัวนี้เนี่ยเซตนี้ก็อยู่ที่ 76,090 บาท เรื่องแรกนะครับที่โอ๊ตจะอวยเขาเลยก็คือเรื่องหน้าจอนะครับหน้าจอของเขาทำมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยเอาที่ sizing ก่อน 24 นิ้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป แต่พอโอ๊ตได้ลองใช้งานแล้วเนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะกับการทำงานครับเพราะขนาดหน้าจอแบบนี้เราสามารถแบ่งหน้าจอ 2 จอได้นะครับหรือว่าเปิดหลายๆ หน้าต่างเพื่อทำงานไปพร้อมๆ กันหรือตัดต่อทำกราฟิกเนี่ยพื้นที่เยอะขนาดนี้มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยดีถูกใจนะครับพื้นที่เยอะมันก็จะได้เปรียบนะดูจอขยายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของสีสันที่ให้มานะครับความละเอียดก่อนละกันตัวนี้เป็นจอ Retina ความละเอียด 4.5K ดังนั้นเปิดภาพมามันคมชัดเป๊ะอยู่แล้ว แล้วในเรื่องของสีสันเนี่ยแสดงผลได้โหมากกว่าพันล้านสีอีก เพราะฉะนั้นในเรื่องของความแม่นยำสีสันเนี่ยนะครับมันก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของความบันเทิงกันบ้าง เราดูหนังก็ถือว่าเต็มอรรถรสแล้วเนี่ยโอดูซีรีส์ใน Netflix นะครับหรือว่าดูหนังใน Netflix เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับที่มาคู่กันกับความโอเคในเรื่องภาพก็คือเรื่องเสียง เพราะว่าลำโพงให้มา 6 ตัวนะครับแล้วก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่นะครับเป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยเสียงดีมาก ความตึ้มๆแบบตึมๆจังหวะของแบบเสียงเนี่ย คือเราได้ยินนะครับเบสจะมาเป็นลูกเล็กๆนะมันไม่ได้ลึกมากแต่ว่าก็ได้ยิน เห็นปะ ดีมาก แล้วก็ที่โอจะเสริมนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง 6 ตัวที่มากับ Dolby Atmos อีกเรื่องนะครับก็คือเรื่องของไมโครโฟนแล้วก็กล้องที่เขาบิวมาให้นะครับ ทาง Apple เนี่ยเขาบอกเลยว่าไมค์ลำโพง แล้วก็กล้องทำออกมาดีที่สุดเท่าที่ iMac เคยมีมานะครับ ตรงนี้เนี่ยโอ๊ตก็จะอัดบันทึกไปเลยให้ดูนะครับ ตรงนี้ คือสิ่งหนึ่งที่โอ๊ตเห็นคือความละเอียดของกล้องเนี่ยความละเอียด Full HD นะ 1080p ทำออกมาโหดีมาก โอชอบมากคือถ้าในห้องเนี่ยมีแสงคือเพียงพอเนี่ยนะครับหน้าเราจะใสมากแล้วภาพเนี่ยเป็นไปตามที่เราเห็นกับตาเนื้อเราเลยคือมันค่อนข้างที่จะ real time มากๆนะครับขณะเดียวกันไมโครโฟนของเขาเนี่ยให้มา 3 ตัวที่ด้านบนนะครับ เก็บเสียงออกมาเนี่ยคือมันเป๊ะจริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว OS ใหม่ macOS ของเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีฟีเจอร์แถมมาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ที่เราจะแบบทำ action ต่างๆ ได้แล้วก็จะมีแบบความเคลื่อนไหวขึ้นมานี่ดังที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เห็นปะ น่ารักเนอะคือเราสามารถแสดงความรู้สึกได้จริงๆ มันมาพร้อมกับ OS ใหม่ของอุปกรณ์ฝั่ง Apple หลายๆ รุ่นที่ผ่านมา มาถึงช่วงตอบคำถามที่หลาย ๆ คนอยากรู้นะครับว่าชิป M3 หรือ M3 ของเขาเนี่ยทำงานได้ดีกว่าชิป M1 แล้วก็ M2 ของตัวเองเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ ถ้าอิงจาก Present เนี่ยทาง Apple เขาเคลมเทียบกับตัว M1 ของตัวเองว่าชิป M3 เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นอีก 35% ซึ่งโอไม่รู้หรอกนะว่าเขาเทียบจากอะไรนะครับ แต่โอก็มีเครื่องมือที่ทุกคนน่าจะไว้วางใจกันอย่างตัว Geekbench 6 นะครับ ผล test นะครับของตัว M3 เนี่ย Single Core ทำคะแนนได้ที่ 3,004 คะแนน แล้วก็ Multi Core ทำคะแนนได้ที่ 11,960 คะแนน ถ้าเทียบในโลกของเขากับชิป M ของตัวเองของผลปรากฏว่า Single Core เนี่ยทำคะแนนได้ดีนะครับ เป็นรองแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น เป็นรองตัว M3 Pro กับ M3 Max ที่ทำคะแนนได้ 3,000 ขึ้นมาทั้งหมดนะ ตรงนี้เนี่ยถือว่า Single Core ทำงานได้ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับโอก็เลยคาดหวังในเรื่องของ Multi Core แต่ผลปรากฏว่า Multi Core เนี่ยมันดันไปใกล้เคียงกับตัวชิป M1 Pro นะครับแทบไม่ห่างกันมากโอก็เลยแอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับชิป M1 ปกติของเขาที่ทำคะแนนได้ประมาณ 8,300 คะแนนเนี่ยผลปรากฏว่า gap ช่องว่างของเขาเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา ก็ทำงานได้เหนือกว่าประมาณ 40 นิดๆนะ 40% นิดๆนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งเครียดกันไปนะครับเพราะว่าในแง่ของการใช้งานมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกอีก feeling หนึ่งเลย เพราะว่าตัวชิป M3 เนี่ยเขาจะมี Neural Engine กับตัวกราฟิกในช่วยการทำงานนะครับแล้วตัวนี้ macOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ Sonoma นะครับ เดี๋ยวจะตัดต่อวิดีโอผ่าน Adobe Premiere Pro กันนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ซื้อ Final Cut นะครับ เราใช้ Premiere กันเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
ดูคลิป
อันนี้เนี่ยโอเปิดโปรเจกต์นะครับ
นี้และยังเลือกไม่ได้ว่าจะซื้อ iPhone
footage ที่ใช้ในโปรเจกต์นี้ความละเอียด 4K หมดเลยนะครับ แต่ว่าคือเราเลื่อนไปตรงไหนเนี่ย
ว่า
มันสามารถ preview ได้แบบโหแทบจะทันทีเลยคุณผู้ชม
ไป
คือการทำงานกับ Adobe Premiere Pro เนี่ยสำหรับโอ๊ตไม่มีปัญหาเลยนะครับ กับตัว Mac ตัวนี้นะ เพราะว่า คือมันตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ประมวลผลได้เร็วจริงๆนี่เห็นปะ
ถ้าคุณดูคลิปนี้และยังเลือกไม่ได้ว่าจะซื้อ iPhone 15 รุ่นไหน
คุณผู้ชมครับระหว่างที่โอ๊ตเนี่ย ทำการตัดต่อแล้วก็ดูไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆนะครับ ผลปรากฏว่าความร้อนสะสมเนี่ยจาก ตัวที่โอ๊ตมอนิเตอร์เปิดมอนิเตอร์ไว้เนี่ยนะครับ ก็แตะ 90 กว่าองศาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยตัวนี้มีพัดลมไหมพี่นะครับ คือตัวนี้มีพัดลมนะครับ2ตัว แต่ว่าเสียงพัดลมเนี่ยค่อนข้างเบา คือการทำงานไม่กระทบเลยนะ ระหว่างทำงานเนี่ยถึงแม้ความร้อนเนี่ยจะแตะ 90 95 96 อยู่แล้วก็ตาม เดี๋ยวลอง Export กันดูดีกว่าว่า Export ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ก็เหลือ 8 นาที 7 นาทีลงมาตามลำดับจริงๆ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปกติ เห็นความร้อนไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรา Export อยู่นะ ความร้อนทะลุ100 องศาไปแล้วนะครับ แบ่งนี่เป็น CPU 90 กว่าองศานะ เกือบ100 แล้วก็ GPU 80 กว่าองศาครับ และสำหรับการใช้พลังงานนะครับ ก็ถือว่าประหยัดทีเดียวครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในช่วง sleep นะ การใช้พลังงานเนี่ยจากตัวอะแดปเตอร์ที่โอ๊ตมอนิเตอร์ด้วยอุปกรณ์นะครับก็อยู่ประมาณ 10 วัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าเว็บเปิดเว็บปกตินะใช้งานแบบทำอะไรแบบเบาๆ ทั่วๆไปนะครับก็อยู่ประมาณ 20 วัตต์ครับ แต่ตอนนี้ที่โอ๊ต export อยู่เนี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 70 วัตต์นะครับก็ถือว่าประหยัดทีเดียว ความเร็วในการทำงานนอกจากตัวชิปที่มันมีประสิทธิภาพสูงแล้วเนี่ยนะครับตัว storage ของเขาเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ อย่าง o t e s เองเนี่ยตัวความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 2,910 เมกะไบต์ต่อวินาที ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 3,307 เมกะไบต์ต่อวินาทีก็ถือว่าทำงานได้ดีแล้วนะครับ ใน part ต่อมาเป็น part ที่หลายๆคนก็อยากรู้อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ว่าการเล่นเกมเนี่ยเฮ้ยมันดีหรือเปล่า เพราะว่าตัวชิป M3 เนี่ยเป็นชิปที่มีการพัฒนามาให้ศักยภาพค่อนข้างสูง แล้วก็มีการแบบรองรับ ray tracing อะไรแบบนี้นะทำให้การเล่นเกมเราก็คาดหวังอยู่เหมือนกันแต่ปัญหาตอนนี้ คือประสิทธิภาพมันไปถึงแต่เกมที่รองรับมันอาจจะยังไม่ได้หลากหลายเท่าที่ควรนะครับ อย่างตัวใน App Store เองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ Arcade กับตัว Play นะครับ เป็น category แยกกันใน Arcade เองเนี่ยดูจากตัวเกมแล้วตอนนี้นะครับ เกมก็มีค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะครับ Asphalt 8 นะครับ Lego Star Wars Battle Star Wars Castaway อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในส่วนของ Play เนี่ยเราจะเห็นเกมที่มันแบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ อย่างที่โอ๊ตเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวก Asphalt 9 นะครับ Resident Evil for Mac นะ The Sims Sim City นะครับ BioShock เนี่ยก็มีมาให้ ลองโหลดลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ลองโหลดหรอกต้องซื้อนะครับเพราะหลายๆเกมเขาก็คิดตังค์อะเนาะราคาก็แตกต่างกันไปก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่ทาง Apple ก็มีการพัฒนาแบบ ขึ้นมาเยอะเยอะขึ้นนะครับในเรื่องของเกมที่ผ่านตัว Store ของเขาเอง ขณะเดียวกันในส่วนของ Steam นะครับโอ๊ตลองเข้าไปดูแล้วเกมใน Steam เนี่ยที่เป็นตัวของ Mac OS นะครับ category นี้เนี่ยนะ โอ้เมื่อกี้โอ๊ตลองเข้าไปดูแล้วก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเกมหลาย ๆ คนก็ที่คุณเคยอย่าง Dota A ก็มีนะครับ นี่โอ๊ตเลื่อนให้ดู เนี่ยเลื่อนลงมาก็จะมี category นะ Dota A นะครับ Football Manager 2024 นะครับ Lies of P นะครับ Arma 3 War Thunder แล้ว Overcooked เนี่ย นี่มีมาให้ปวดหัวด้วยนะครับ แต่ต่อจอยยังไงก็เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งแต่โอ๊ตคงไม่ได้ต่อจอยเล่นให้ดูเพราะว่าโอ๊ตค่อนข้างจะปวดหัวกับ Overcooked อะนะครับอ่ะอีกอันหนึงนะครับ Epic Game นะครับEpic นี่ก็มีเกมที่รองรับสำหรับ Mac ด้วยนะครับ ใน Epic นะครับก็โอ๊ตเนี่ยโหลด Metro Exodus มา เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงปวดหัวไปด้วยกันคุณผู้ชมเพราะว่า เกมนี้ก็โอ๊ตก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเท่าไหร่แต่มาเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูว่ามันได้ขนาดไหน
Years since anyone's heard anything but static and white noise on the radio.
อันนี้นะ ครับโอ๊ตเข้ามาที่ Metro Exodus แล้ว นะครับจริงๆโอ๊ตเสียงดังมาก ตอนเข้าเกมมาเนี่ยมุมด้านขวาจะมี pop-up ขึ้นมาว่าเป็น game mode แล้วนะครับ Mac OS ล่าสุดมีส่วนนี้มาทำให้การเล่นเกมเนี่ยดียิ่งขึ้นเต็มจอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนเสียงนี่ให้ฟังก่อน
From my station.
เสียงจึ้ง
Nobody believes me. They are sure that there's nothing on the radio.
เสียงมัน เลิศเกินนะมันดังฟังชัดเกินนะครับ อันนี้ มันดีมากนะ
Sure that save for us who hid in Moscow Metro.
พูดไปแล้วนะในเรื่องของลำโพงอะนะครับ เสียงดีจริง อ่ะเดี๋ยวต่อมา เข้ามาลองเดิน move อะไรกันบ้าง ก่อนจะไป move ให้ดูนิดนึงก่อนว่าโอ้เซตค่า นี่ การแสดงผลเป็นยังไง อันนี้คือเป็น default ที่เข้ามาแล้วมันก็เซตตามนี้เลยนะครับ resolution 224 x 1260 นะครับ ตัว ratio นะครับ auto quality medium นะครับ แล้วก็ motion blur อันนี้เป็น high นะครับ ก็ปรับมา ส่วนอื่นก็ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ อันนี้เป็น default เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เปิดเสียงดังๆ แน่ อุ้ย ก็เล่นได้อยู่นะ
Have you been to all these ruins?
ไม่แย่ไม่แย่ ไปไปไป
See all the destruction. And Moscow has the best anti-air defenses in the country.
แต่เสียงดีจริง ยอม
If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks.
นี่นะครับ กระดึบกระดึบไปอ่ะ
There's just no way anything can live up here but monsters.
กระ ดึบกระดึบ
Something happened now. Everything is far away.
มาดูมาถึงตรงนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับ iMac ตัว M3 ตัวล่าสุดนะครับโดยรวมแล้วถือว่าเป็น All-in-One PC ที่น่าประทับใจตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจก็ลองไป custom spec ดูก่อนได้ผ่านหน้าเว็บนะครับอย่างที่บอกไปว่าเริ่มต้น 49,900 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วอื่นๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมละกันว่าต้องการจะเพิ่มแรมเพิ่มหน่วยความจำเพิ่ม storage หรือว่าเพิ่มอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกไหมนะครับขึ้นอยู่กับ budget ในกระเป๋าเลยสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะตอบคำถามที่สงสัยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอ๊ตเนี่ยทำ TikTok ให้ CyberBIZ แล้วด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวโอ๊ตจะอัพคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างวันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ